เรื่อง ยาสั่งตาย ทำคุณไสยใส่พระธุดงค์ เรื่องเล่านี้ ถูกถ่ายทอดมาจากลุงแดน ลุงของเพื่อนสนิทผมสมัยเรียนปวช. เพื่อนผมชื่อเบียร์ แกเล่าว่า หลังจากอกหักจากบัว สาวงามที่แกเฝ้ารอมานาน แกก็ได้ไปบวชอยู่วัดป่า พร้อมทั้งออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร เรียนทั้งคาถาอาคมสมุนไพรต่างๆจากทั้งครูบาอาจารย์พระธุดงค์สายกรรมฐาน และฆราวาสที่เก่งกล้าอาคม แกสักยันต์หลายอย่างไว้กับตัว ครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่แกจำไม่เคยลืม แกเล่าว่า เดินธุดงค์มาตามภูเขาที่เรียกว่าดงพญาไฟ ป่าไม้รกครึ้ม เป็นเสมือนป่าดงดิบ ต้นไม้เถาวัลย์พันเกี่ยวคดเคี้ยว ดูแล้วน่ากลัว เดินไปพบเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีอยู่ประมาณ 10-20 หลังคาเรือน มองดูแล้วน่าอยู่มากเลยทีเดียว เมื่อคนในหมู่บ้านนั้นเห็นพระธุดงค์แปลกหน้าย่างกรายเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกคนต่างก็ดีใจ นิมนต์ท่านมาบิณฑบาตตอนเช้า แกก็พยักหน้ารับคำ มีเพียงชายแก่คนหนึ่งหนวดเครายาวมีผ้าโพกหัว ของลูกประคำสีดำเต็มคอ มองดูแกด้วยสายตาเย้ยหยัน และมีคำพูดหนึ่งออกมาว่า ท่านมาธุดงค์แถวนี้ไม่กลัวหรือ ผีป่าผีเขาอาถรรพ์มากโขอยู่ ระวังไม่ได้กลับออกไปนะท่าน แกยิ้มให้ชายแก่คนนั้นเบาๆถามว่าแถวนี้มีวัดหรือที่สงบสงบบ้างไหม คิดว่าฝนน่าจะตก ถ้าอยู่ในกรดคงต้องเปียกไม่ดีแน่ ชาวบ้านต่างอาสาบอกให้ท่านมาพำนักที่บ้านของตน แนะนำบ้านนั้นบ้างบ้านนี้บ้าง แล้วชายแก่คนเดิมก็หัวเราะแล้วพูดว่า ท่านครับ เดินขึ้นไปบนเขาสักพัก จะเจอกระท่อมร้างหลังหนึ่งอยู่ ถ้าไม่กลัวนะครับ คงพอจะกันแดดกันฝนได้อยู่ ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงพอดี ชาวบ้านจึงขอเชิญท่านไปฉันเพลสำรับกับข้าวก็เป็นอาหารธรรมดานี่แหละครับ ปลาย่างน้ำพริก ผักสด ข้าวเหนียวนึ่งในกระบอกไม้ไผ่ ลุงแกเริ่มฉันอาหารเหล่านั้น สักพัก ชายแก่คนนั้น ถือขันที่ทำด้วยกะลามะพร้าวขัดจนมันเงา ใส่น้ำมาให้บอกว่า น้ำฝน ผมเอามาให้เผื่อท่านฉันข้าวแล้วติดคอ แกรับมาแล้วเอาปลายนิ้วก้อยแตะนิดหนึ่ง หางตาหันไปดูเห็นเล็บกลายเป็นสีดำไหม รู้ทันทีว่า น้ำในขันนี้ใส่ยาสั่งตายมา ครั้นจะไม่ดื่มก็มีชาวบ้านรอคอยรับพรอยู่ อีกทั้งชายแก่คนนั้นก็ยืนมองยักไหล่ดู แกบริกรรมคาถาในใจ แล้วดื่มน้ำในขันจนเกือบหมด เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นยืน บอกกับชาวบ้านว่าจะไปจำวัดที่กระท่อมร้างบนเขานะ ชายแก่คนนั้นทำหน้าตาตกใจ ซึ่งแกดูออกทันที และระหว่างนั้น ตอนเดินขึ้นไปบนเขา แกเจอกะลาตาเดียววางอยู่ หยิบขึ้นมาใส่ไว้ในย่าม แล้วเดินขึ้นบนเขาต่อ พลันได้ยินเสียงคนเดินตามมา แกเดินหลบไปหลังต้นไม้ใหญ่ สักพักมีคนเดินผ่านหน้าไป เป็นชายแก่คนนั้นจริงๆ ได้ยินเสียงพึมพำว่า กูใส่ยาสั่งตายแรงขนาดนั้น มันยังเฉยอยู่ได้ แปลว่าไอ้พระรูปนี้ มันไม่ธรรมดาแล้ว ได้ คืนนี้เจอกูแน่ แล้วลุงแกก็เดินทางออกมาจากที่ซ่อน แต่แปลงเป็นคนในหมู่บ้านนั้นแหละครับ ชายแก่นั้นเห็น หันมาเลยพูดว่า อ้าว ไอ้ลอย เอ็งขึ้นมาทำอะไรบนนี้ แล้วเจอพระธุดงค์ที่มาฉันเพลในหมู่บ้านเราไหมวะ ฉันมาหาของป่าไง ยังไม่เห็นใครเดินขึ้นมาเลยสักคน เออ งั้นดีแล้ว เดี๋ยวกูกลับก่อนละกัน ไปทำของใส่มันคืนนี้ แล้วชายคนนั้นก็หันหลังเดินลงเขาไป หลังจากนั้นแกก็กลายร่างเป็นพระเหมือนเดิม ผมถามว่าคาถาอะไรลุง มีด้วยหรือครับ แปลงเป็นคนอื่น แกยิ้มแล้วบอกว่า มีสิ คาถานารายณ์แปลงรูปไง ผมได้แต่คิด มีจริงหรือ แต่คิดว่าสมัยก่อน เมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา คาถาอาคมยังเป็นเรื่องที่คนยังใช้กันอยู่ทุกที่ ตอนนั้นแกบอกว่า ยาสั่งมันก็ทำงานนะ ตาแกเริ่มผ้ามัว แต่แกยังพอมองเห็น ในอกคือร้อนเหมือนโดนไฟเผา พยายามสวดมนต์ กลั้นใจเดินจนไป จนเจอกระท่อมร้างกลางป่าจริงๆ ขึ้นไปบนชานก็รีบนั่งสมาธิ ท่องคาถาถอดของ สักพักก็สำรอกออกมา กลายเป็นน้ำคร่ำดำๆ เหม็นๆ แกรู้สึกดีขึ้นมา เลยนั่งพักกำหนดลมหายใจใหม่ ฝนเริ่มตกลงเม็ดหนาขึ้น แปลกใจว่ากระท่อมนี้เอาใบจากมาจากไหนเป็นหลังคามุงไว้ แต่ฝนไม่มีหยดไหลลงมาเลย ด้วยความอ่อนเพลีย จึงเผลอหลับไป รู้สึกตัวตื่นมาอีกทีก็มืดแล้ว เพราะได้ยินเสียงร้องเรียก หลวงพี่คะ หลวงพี่เจ้าขา แกลุกขึ้นมาดู เห็นเป็นหญิงสาวนางหนึ่ง หน้าตาสะสวย ผิวพรรณผุดผ่อง ใส่เสื้อแขนกระบอกสีน้ำเงิน นุ่งผ้าสิ้น ยืนอยู่นอกบ้านกลางสายฝน มีอะไรหรือสีกา และมาถึงที่นี่ได้อย่างไร ฉันหาของป่ากับน้องสาวแล้วพลัดหลงกันมาเจ้าค่ะ พอขึ้นไปหลบฝนได้ไหมหนาวเหลือเกินหลวงพี่ แกสงสารเลยบอกว่าขึ้นมาสิ แต่หลังจากที่แกบอกให้ขึ้นมา เธอกลับถอดเสื้อแขนกระบอกเหลือเพียงผ้าแถบสีขาวที่คาดอกไว้เท่านั้น กลิ่นกายลอยมาประทับจมูกพระอย่างจัง สีกาอยู่กับพระแบบนี้แต่งตัวให้ดีหน่อยสิ สีกาบอกว่า ท่านไม่ชอบหรือเจ้าคะ เธอหันมาพร้อมกับท่อนบนที่เปลือยเปล่าเสียแล้ว แกเพ่งมอง แล้วจึงรู้ว่าเป็นภูตพิศวาส ที่คนมีวิชาส่งมาเพื่อทำลายและให้ขาดจากการเป็นพระ จะได้ดูดกินพลังชีวิตด้วย แกท่องคาถาบทหนึ่ง ภูตสาวนั้นถึงกับกรีดร้องเสียงโหยหวน ดวงตาเธอกล่ำแดง มีเลือดไหลออกมาจากตา สักพักก็กระเด็นออกไปนอกกระท่อม กลายเป็นดวงไฟสีแดง หายลอยไปบนท้องฟ้า เมื่อมองตามดวงไฟนั้นเห็นเปรตชายหญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ ทั้งสองตน พยายามเอามือพนมไหว้ ราวกับจะขอส่วนบุญ แกหลับตาและได้ยินเสียงมาในจิตว่า กระท่อมนี้เป็นของแกสองคน ผู้ชายชื่อลุงพร ผู้หญิงชื่อป้าแวว แต่ก่อนหมู่บ้านข้างล่างเขานั้น มีสำนักสงฆ์กับพระอยู่ เวลาใครมาถวายอะไรดีๆ แกทั้งสองคนก็จะแอบมาขโมยกิน มีคนเอาปลานิลเผามาตัวโตๆ ผลไม้ดีๆมาก็ขโมยกลับไปกินที่บ้านกันหมด เหมือนวงล้อแห่งกรรมหมุนตาม แกได้เกิดเป็นไข้ป่ารักษาไม่ทัน เลยตายในกระท่อมหลังนี้ทั้งสองคน เมื่อดวงจิตออกจากร่างก็กลายเป็นเปรตทันทีจนถึงตอนนี้ ทรมานเหลือเกิน แกจึงบอก งั้นจะสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้ทุกวัน เพื่อให้หลุดพ้นจากที่เป็นอยู่ เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยแล้วกัน หลังจากที่สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลแล้ว แกลืมตาเห็นลุงป้ากลายเป็นคนธรรมดา ก้มลงกราบด้วยความสุขใจ แล้วป้าบอกว่า ได้รับบุญแล้วแต่ยังไงก็ตามยังไม่หมดเดี๋ยวนี้ คงต้องไปเป็นเปรตทั้งคู่อีก แล้วแกบอกว่า กะลาตาเดียวที่เก็บมานั้น หากเอาไปทำเป็นของขลัง และกำกับคาถาใส่จะดีมากเลย แกเลยเอาไปทำเป็นกำไลห่วงเล็กๆร้อยติดผูกด้วยด้ายแดง จากอาจารย์ที่แกนับถือ หลังจากนั้นแกก็ยังอยู่ที่นั่น โปรดเปรตทั้งสองนานร่วมเดือน ซึ่งแปลกที่ตอนเช้าจะมีสำรับกับข้าวมาวางตรงบันไดให้ทุกวัน เมื่อเห็นสมควรแก่เวลา แกจึงออกธุดงค์ต่อ โดยเดินข้ามไปยังอีกฝั่งของดงพญาไฟ ส่วนชายแก่ที่ทำของใส่พระ มาทราบภายหลังว่าโดนของตีกลับเข้าตัวจนกลายเป็นอัมพาตไปในที่สุด เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ผีซ่อนพระ เมื่อผีอยากลองของพระ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ซึ่งเกิดอยู่ที่เทือกเขาภูพาน ซึ่งผมก็ฟังมาจากคุณลุงอีกทีหนึ่ง แกได้เจอประสบการณ์มา วันนั้นที่ผมได้ไปนั่งเล่นที่วัดตอนเย็นๆ และมีคนขับรถพระมารอรับพระ ซึ่งมาแต่วัดพระธรรมกายกัน ระหว่างรอมีพายุเข้าแล้วเกิดไฟดับ จึงได้มานั่งรวมกลุ่มกันที่โรงครัวกับแม่ออกแม่วัด คนขับรถพระประมาณนี้ แล้วแกก็เล่าเรื่องลี้ลับที่เทือกเขาภูพาน แต่แกเล่าประสาคนแก่ที่เล่าไม่ค่อยจะละเอียด เหมือนแกรู้แกเห็นมา แต่เล่นแบบเหมือนไม่ใช่เรื่องจริง ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ แกเล่าว่ามีพระรูปหนึ่ง ซึ่งบวชได้นานประมาณ1 เดือน และรู้จักกับแกได้ไปเดินธุดงค์แถวภูพาน ซึ่งไปกับลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งได้เข้าไปในดงลึก แล้วพลัดหลงกันกับพระ ประมาณนี้ แล้วแกตามหาพระไม่เจอ หาจนทั่ว แล้วแกเลยตัดสินใจเดินออกจากป่า เพื่อไปเรียกคนมาช่วย แกก็ไปบอกโยมแม่ และญาติและชาวบ้าน ให้ออกช่วยตามหาพระกัน แต่กลับไม่เจอ ก็เลยไปถามหมอดู หมอดูบอกว่ายังมีชีวิต พระท่านนี้ยังอยู่ในป่า ไม่นานจะมีคนพาออกไป เขาแค่ลองของเฉยๆ แล้วญาติๆเลยต้องจุดธูปมาขอขมาบนไหว้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปถามพ่อหมออีกครั้ง พ่อหมอบอกว่าท่านปลอดภัยแล้ว มีคนพาท่านไปที่บ้านชาติ พอทางญาติเจอตัวท่านก็สบายใจและดีใจมาก ท่านเลยเล่าว่า ตอนหลงกับลูกศิษย์ท่านได้ไปหลบอยู่ที่ที่มีแต่หน้าผาล้อมรอบ สูงชัน มีต้นไม้ดอกไม้เต็มไปหมด และมีถ้ำถ้ำหนึ่ง ปากถ้ำสวยมาก มีต้นไม้ดอกไม้งามสะพรั่งทั้งต้น มีกล้วยหอมหวีใหญ่ๆ ผลไม้เต็มป่าไปหมด และท่านก็เดินวนเขาไปเรื่อยๆ จนออกมาได้ และมีคนเจอเลยพาท่านออกมา จบแล้วครับ ไม่น่ากลัวใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แต่ฟังจากคุณลุงคนนั้นที่แกเป็นเพื่อนกับลูกศิษย์พระองค์นั้นครับ แค่อยากจะมาเตือนว่า อย่าได้เข้าไปในป่าเวลากลางคืนเด็ดขาด และห้ามเข้าไปคนเดียว เพราะอาจจะเจอเรื่องแบบนี้ ถ้าดวงไม่ดี อาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกก็ได้